จังหวัดลำพูนกำหนดจัดโครงการจัดการแข่งขันจักรยานขาไถ Balance Bike เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันที่ 20 มิถุนายน 2567 เวลา 14 นาฬิกาที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานการประชุมโครงการจัดการแข่งขันจักรยานขาไถ Balance Bike เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดลำพูน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ผู้บริหารโรงเรียนที่จัดการศึกษาระดับปฐมวัย และผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม เชียงรายผู้ว่าให้การต้อนรับกงสุลใหญ่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ณ จังหวัดเชียงใหม่ พบปะหารือการส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือทวิภาคีระหว่างจังหวัดเชียงรายและประเทศเมียนมา วันที่ 21 มิถุนายน 2567 ที่ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายพุทธิพงศ์ สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับนายมิงจอลีน กงสุลใหญ่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ณ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมคณะเพื่อพบปะหารือข้อราชการเกี่ยวข้องกับศักยภาพในการส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือทวิภาคีระหว่างจังหวัดเชียงรายและประเทศเมียนมา พร้อมทั้งหารือเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับด้านแรงงาน การค้า การลงทุน การนำเข้าและส่งออกสินค้าเป็นต้น โดยมีนางณัฐพร มหาไพบูลย์ พาณิชย์จังหวัดเชียงราย นายสมพงษ์ แก้ววันดี จัดหางานจังหวัดเชียงราย นางสาวเกณิกา ฉัตรชัยภาพ ผู้แทนแรงงานจังหวัดเชียงราย พันตำรวจโทภัทรพงษ์ ชูชื่น สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย นางสาวนงลักษณ์ สิริเถา ผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากรด่านศุลกากรแม่สาย ร่วมให้การต้อนรับและร่วมพบปะหารือประเด็นต่างๆ และเรื่องอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง จังหวัดน่าน ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดน่านตรวจเยี่ยมเยาวชนผู้รับทุนมูลนิธิรวมจิตน้อมเกล้า เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2567 นางเหมือนใจ วงใหญ่ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดน่านมอบหมายให้นางเมลดา เนสไส สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดน่าน พร้อมคณะร่วมกับผู้แทนสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดน่าน ผู้แทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 1 อำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจเยี่ยมเยาวชนผู้รับทุนมูลนิธิรวมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ของจังหวัดน่านจำนวน 3 รายได้แก่นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านบ่อแก้วอำเภอนาหมื่น นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านพืชเจริญอำเภอนาน้อยโรงเรียนบ้านห้วยหลอด อำเภอเวียงสา พร้อมทั้งได้มอบอุปกรณ์การเรียนและของใช้จำเป็นสำหรับการเรียนเพื่อมอบให้แก่เยาวชนผู้ได้รับทุนดังกล่าวด้วย การท่อง เที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปางชวนทุกท่านมาสัมผัสและเปิดประสบการณ์ใหม่กับจังหวัดลำปางเมืองน่าเที่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม การันตีด้วยรางวัลมาตรฐานการท่องเที่ยวจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและรางวัลจากหน่วยงานอื่นๆ
ททท.สำนักงานลำปางชวนทุกท่านมาสัมผัสและเปิดประสบการณ์ใหม่กับจังหวัดลำปางเมืองน่าเที่ยว สัมผัสกับแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม การันตีด้วยรางวัล TAT Star รางวัลมาตรฐานการท่องเที่ยวยั่งยืน จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เริ่มจาก TAT Star 5 ดาว อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน บริษัทพิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีจำกัด โรงแรมทีทารา เมมโมรี่เกสต์เฮาส์ ร้านอาหารบ้านพระยาสุเรน บายมาดามมูเซอร์ ร้านอาหารออไรซ์ โรงแรมเดอะสเปซลำปาง โรงแรมฮบอินลำปาง โรงแรมฮบอินลำปางซิตี้เซ็นเตอร์ ระดับ 4 ดาว ท่ามะโอบูติคโฮมสเตย์ และระดับ 3 ดาว ลำปางกรีนการ์เด้นรีสอร์ท อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล และชวนเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับรางวัลเกียรติยศ Hall of Fame จากการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย โดยรับรางวัลยอดเยี่ยมติดต่อกัน 3 ครั้ง และเข้าสู่รางวัลเกียรติยศ หรือ Hall of Fame เริ่มจากศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเมื่อปี พ.ศ. 2558 และอีก 2 หน่วยงาน ปี พ.ศ. 2566 อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน สาขาแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ และพิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดี สาขาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ รวมถึงประกาศนียบัตรของพิพิธภัณฑ์ถ่านหินลิกไนต์ และยังมีรางวัลแหล่งท่องเที่ยวประเภทอื่นๆ ที่ได้รับรางวัลการันตีคุณภาพ ได้แก่ บ้านม้าท่าน้ำ ได้รับรางวัลด้านการเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน Gold Medal Certificate of Excellence Outstanding Creativity and Excellence in Innovation จากประเทศแคนาดา ร้านครัวเนื้อหอมได้รับแชมป์เวิลด์กะเพราไทยแลนด์กลางปี 2023 จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มีใครรู้บ้างว่ากาแฟลำปางดังไกลระดับโลก คว้าเหรียญทองการแข่งขัน International Coffee Tasting 2023 ณ ประเทศอิตาลี ประเภทกาแฟเอสเปรสโซ่คั่วกลาง และกาแฟบรูโน่ เอ็กเซเลนเต้ คั่วกลางพรีเมียม ภายใต้แบรนด์กาแฟบรูโน่ ในเลาดาโตซี วิสาหกิจเพื่อสังคม และเที่ยวสนุกสุด Unseen in ลำปาง กับสถานที่ท่องเที่ยว Unseen Thailand ณ วัดพระพุทธบาทสุทธาวาส และวัดพระธาตุดอยพระฌาน